สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาหาข้อมูลไปทำรายงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กับการศึกษานะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้อะไรบ้าง สวัสดี
ไฮไหนข้อมูลที่หามาเป็นยังไงบ้าง
ก็หามาได้นิดนึงอ่ะช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้เนี่ยในยุคปัจจุบันนะความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากๆเมื่อกล่าวถึงเทคโนโลยีสารสนเทศอุปกรณ์เทคโนโลยีระดับสูงอย่างหนึ่งเลยก็คือคอมพิวเตอร์ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆโดยเฉพาะในวงการการศึกษาเขาได้นำคอมพิวเตอร์มาใช้ประโยชน์ในด้านการบริหารการบริการหรือเพื่อการเรียนการสอนแต่กระบวนการในการศึกษาเนี่ยในภาพรวมเขาจะไม่ได้หมายถึงสถานศึกษาหรือสถาบันการศึกษาเพียงอย่างเดียวเพียงเท่านั้นนะ ทั้งนี้ยังมีหน่วยงานการศึกษาและองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารและการสนับสนุนการจัดการศึกษาอีกเยอะ ฉะนั้นบทบาทของคอมพิวเตอร์ที่นำมาใช้ในการศึกษาเนี่ยจึงแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆเลยนะ ก็คือ 1. คอมพิวเตอร์เพื่อการบริหาร 2. คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอน และ 3. คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ต่อไปเราไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภทต่างๆกันเถอะ
ไป สวัสดี
สวัสดี
ใบเตยช่วยอธิบายเรื่องคอมพิวเตอร์เพื่อการบริหารให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้คอมพิวเตอร์เพื่อการบริหารใช่ไหมก็คือว่าการบริหารการศึกษาเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางของนโยบายเลยนะ เพราะมันจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติการจัดการศึกษา แล้วก็คอมพิวเตอร์เพื่อการบริหารเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ1ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ด้านการบริหารงานทั่วไปเช่นพวกงานธุรการงานด้านบุคคลแล้วก็การเงินบัญชีประชาสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ส่วนอันที่สองก็คือการบริหารด้านการเรียนการสอนก็จะเกี่ยวกับพวกงานด้านเอกสารงานทะเบียนการจัดตารางเรียนตารางสอนอะไรประมาณนี้จ้า
สวัสดีโอกว่างไหมพอดีกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอนอยู่อะ
คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอนจะเป็นการประหยัดเวลาให้ผู้สอนมากขึ้นได้มีเวลาไปปรับปรุงบทเรียนให้มันทันสมัยแล้วก็มีเวลาใส่ใจกับผู้เรียนมากขึ้นตัวอย่างของการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็อย่างเช่นการกรอกชื่อนักเรียนการเก็บประวัตินักเรียนหรือผู้เรียนแล้วก็การกรอกคะแนนหรือรวมไปถึงการ ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการจัดทำเอกสารสื่อการสอนต่างๆ อย่างห้องคอมพิวเตอร์ด้านหลังเนี่ยก็เป็นการ ถูกใช้เพื่อการจัดการเรียนการสอนด้วยเหมือนกัน
อ๋อเฮ้ยดีเลยอ่ะขอบคุณนะ
กูต้องตอบไหนเขาค่อย
เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ ตอนนี้กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กับการศึกษาอยู่อะ ตอนนี้เหลือแค่หัวข้อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน
เฮ้ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็ได้ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนอ่ะมันจะเป็นการเอาคอมพิวเตอร์มานำเสนอเนื้อหาต่างๆในการสอนมีหลายประเภทเลยนะอย่างเช่นประเภท แบบฝึกหัดประเภทการทดสอบประเภทติวเตอร์ประเภทเกมแล้วก็ประเภทการจำลองแล้วแต่ละอย่างอ่ะมันก็จะมีจุดมุ่งหมายในการนำเสนอเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะเป็นประเภทของ การติวเตอร์
อ๋อสรุปคือแนวโน้มในการนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการศึกษาในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการเรียนการสอนที่นำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาผสมกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะคือจะมีการนำเสนอข้อมูลผ่านระบบ World Wide Web เพื่อจัดการเรียนการสอนหรือระบบ e-learning อ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยวงการศึกษาก็คงจะหลีกเลี่ยงที่จะใช้ไม่ได้
ก็ใช่แหละเพราะว่าในยุคปัจจุบันอะคอมพิวเตอร์กับการศึกษาอะมันสำคัญมากๆเลยนะ ไหนวันนี้จดอะไรได้บ้าง
เฮ้ยจดไม่ค่อยทันเลยอะ
จดไม่ทันเหรอ สำหรับใครที่จดไม่ทันนะคะ แล้วอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสแกนได้ที่ QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ